สวัสดีค่ะ ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องบ้านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะพาลูกๆมาเที่ยวค่ะ วันนี้เขาจัดงานนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าหลายวันดินโลกนะคะ จริงๆมันงานวันดินโลกมีปกติวันดินโลกคือห้าธันวานะคะปีนี้เขาจัดรวมกันเลยนะคะ ทั้งวันดินโลกและปีใหม่นะ เพราะว่าปกติเขาจะมีให้เกี่ยวที่ธันวาตลอดนะคะ นี่นะคะ วันดินโลกนะคะห้าธันวาแอดเขาชะงุ้มนะคะ ที่ที่สวยมากๆเลยนะคะ ว่าเขากำลังจัดงานกันอยู่นะ ตรงนู้นนะคะ ไกลๆเป็นทุ่งทานตะวันค่ะ ให้เราเที่ยวได้นะคะ นี่เห็นไหมพื้นป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้างนะคะแอดเขาชะงุ้มนะคะ สวยมากๆเลยค่ะจัดปลูกต้นไม้นะคะ ต้นน้องส้มนะคะ สวยมากๆ สวยมากๆ เดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ นี่เห็นไหมน่ารักดอกไม้ต้นไม้สวยมากๆ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกไม้หัวใจเห็นไหม ดอกอะไรไม่รู้แต่ดอกไม้สวยมากๆนี่ พื้นป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้างอ่ากำลังถ่ายรูปกันอยู่เด็กๆถ่ายรูปกันอยู่นะคะ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย นี่ดาวเรืองนะคะนะดูซะก่อนว่าเป็นรูปอะไรนะเห็นไหม สวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะนี่กำลังถ่ายรูปกันอยู่เลย
กินค่อยใส่แล้วกัน อาชีถ่ายไหม
อืม อืม ไปตรงไหนดีไปตรงไหน
พอ ไปไปไป ดูก่อน
มันวิ่งให้มือพาย
ไม่ไม่
ยิงว่าวอ่ะ
หุยสวยมากนก
ไปแม่ไปนั่งรถรางกัน แม่ไปนั่งรถรางแม่ไปนั่งรถรางไม่นั่งรถรางรถรางมันมีนก
ดูดูนกสิ นานๆแม่จะจับนกแม่จะถ่ายรูปนกแก้วได้ นกแก้ว
พ่อเอาน้ำมาไป เจ็บไหมเจ็บไหม แม่ไปนั่งรถรางกัน
ดีค่ะมาดูเขาจัดดอกกล้วยไม้สวยๆกันค่ะวันนี้ผู้หญิงสู้แดดชวนคุยเรื่องหน้านะคะมาดูซุ้มกล้วยไม้สวยมากดูสิดูสิ เราอยู่กันที่เขาชะงุ้มนะคะโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ
แม่ เอานี้ไป
เนี่ยสวยมากๆนะคะดู อันตรงนี้เป็นโซน โซน ต้นไม้จัดดอกไม้นะคะสวยมากๆเลยค่ะอุ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆ โอ้เขาจัดซุ้มสวยมากเลยค่ะ คือแบบโอ้ยอลังการอันซีอันซีอันซี
ไม่ได้ว่าจะไปซื้อว่าว
ครับ โซนนี้นะคะเป็นโซนกล้วยไม้สวยมากๆเลยค่ะนี่มีภาพวาดนิทรรศการด้วยนะคะ เราอยู่กันที่เขาชะงุ้มนะคะ โซนกล้วยไม้โซนกล้วยไม้ ดูสิกล้วยไม้มากมายหลายพันเลย มีน้องหงส์ด้วยเขาจัดแสดงอยู่นะคะข้างหลังเป็นป้ายนิทรรศการนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินชมหน่อยนะนี่นะคะเขียนว่าอะไรโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะคะ เนี่ยดอกไม้กล้วยไม้สวยมากๆครับลูก สวยงามนะคะสวยงามมากๆวันนี้มาอันซีนมากๆเลยนะคะ งานมีถึงวันที่ ห้าธันวานะคะไอ้ไม่ใช่ห้ามกราค่ะ
รู้จริง
อ่า
มีมากระดกด้วยมากระดกมากระดักอ่ะ นอนเหยียบ
พาลูกมานะคะ เล่นว่าว ดูนกแก้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ยามเย็นดีมากๆเลยนี่นกเพียบนกแก้วนะจ๊ะนกแก้ว
ฮัลโหล ระวังมันนี่ดิ แม่พากลับบ้าน
ระวังไป